สิเอ็ดบทสวดมังคลาสุตังอเสวนาจะพาลานางปันทิตานันจ่าเสวนาปูชาจา่าปูชนียานางเอตัมมังกลมุตตะมังปฏิรูป,ประเทสาวาโสจา่าปุเพจักกตาปุญญาตาอัตตาสัมมาปณิทิจา่าเอตัมมังกลมุตตมังพาหูสจันจา่าสิปัญจาวินโยจา่าส,สุสิกิโตสุภาษิตาจยาวาจาเอตัมมังกลมุตตะมัง มาตาปิตุปทานังปุตตารสะสังฆโหอนากลาจากรรมมันตาเอตัมมังคลมุตตมังทานันจะธรรมะจริยาจะยญาตการันจากสังฆโหอนนาวชานีกรมาน,เน้เอตัมมังคลมุตตมัง อารติวิรติปาปามาชัชปานาจะสัญญโมอัปะมาโทจะตามเมสุเอตัมมังคะมุตตมังคารโูจานิวาโตจะาสันตุธีจัตตันยุตากาเลนะธรรมสาวนังเอตัมมังคะมุตตมัง ขันติจะสวะจะสตาสมานันจะทัศนังกาลนะธรรมะสักัะฉาเอตมังกลมุตมังทาโปจะพระม,มะจริยาจะอริยาส,าจาาสัจนะทัศนังนิพานะสัชิกิริยาจะเอตมังกลมุตมัง พุทธะโลกาธรรมหิทิตตังยาสานะกรมปติอโศกังวิรชังขีมังเอตมังกลมุตมังเอตาทิสานิกตวานะสัพพธรรมะปราชิตาสัพพะสวิังกัันติตันเตสังมังคลามุตตะมันติ 12. บสสวดร,รัตนาปริ ยังกินจิวิตตังอิทาวาหูรังวาสักเคสุวายังรัตนัางปณิตังณโนสมังอัติตถาคเตนะอิธรมปิพุธทเทรัตนัางปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัวทิโหตุขะยังวิราคังอมตังปณิตังยะทัชคา,าสักกยามุนีสมาหิโตนณเตนะธรรมเมนะสมาธิกินจิอิธรมปิธรรมเมรัตนางปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัวทิโหตุ ยาพุทธเกษตโคปิวันณีสุจริงสมาธิมานันตาดีกัญญามาหุสมาธินาเตนะสมุนาวิชติอิทัมปิรัมเมรตนางปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัชิหัตุเยปุคลาอัฏฐสตังปรสสัทธาจตาริเอตานิยุขานิขนติเตทัคเนยาสุขัสตัสสาวกาเอเตสุขินานิมหพราณิ ธรรมปิสังเคตนางปนีตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิหกตุเยสุปยุตตามนัสาทเพนะนิกกาเมโนโคตมัสสาสนามหิเตปฏิปตาอม,มาตังวิไคหะปัตถาม,มุทา นิพุติงพุชมานาอิธรรมปีสังเคะตตนางปณิตงังเอเตนะสัจเจนะสวัทิหโตุขี่นางปุระนางนับวางนัติสามภวังวิราตติตาญาติเกพวัสมิงเตคินพีชาอาวิรุณหิฉันทานัพันติทีรายถายามปทีโปอิธรรมปีสังเคะตตนางปณิตงังเอเตนะสัจเจนะส,สวทิหโตุสิบสามสวธธรรมบวสหัสวรก อัตตาหาเวชิตังเสยโยยาจายังอิตราปรชาอัตตาทันตสะโบสสานิจังสัญญาตะจาริโนเนวะเทโวนคันธโภนามาโรสหปม,มุนาชิตังอปชิตังกยิราตถารูประสะชันตุโนสิ 14. บสี่บวสวดเกสาปุตตสูตร พัสตามิตงเตนปะปะคะวตาชนณาตาปสัสต,ตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะเอทะตุมเหมาอนุสาวารีนะมาปรมะปรายะมาอิติกิรายะมาปิตกะสัมปทานาีนะมาตักกะเหตุมานายคะเหณะมาอาการะปริวิตักเกนะมาทิฏฐิเนชานัขันติยามาท้าพะรูป,ปะตายะมา สัมโนนคขรุยะทาตุเมเหอ,อัตตะนาวะชาเนยยาคา อิเมธมาอกุศลาอิเมธรมาสวัชาอิเมธรมาเป็นยุขรหิตาอิเมธรมาสมัตตาสมาทินาอหิตายะทุกขายะสังวัตติอัฏฐุเมเหปชะเหยยญาธายะธาตุมเหออัตตะนาวชานเยญาธาอิเมธมาากุศลาอิเมธรรมาอนาวชชาอิเมธรมาเป็นยุปัสถาอิเมธรมาสมัตตาสมาทินาหิตายะทุกขายะสังวัตติอัฏฐุเมเหอุปปะสังปชะวิหะเรยญาถาติ บทสวดอุป,ปัฏฐยสูตร อุปนิยติชีวิตามาะมัปมาญงชรุปนิตาสะนะสันติตานาะเอตังพยังมรเมนเปฆมโนปุญญานิกย,ยิราธาสุขาวะนิอุปนิยติชีวิตามาะมัปมายังชรุปนิตาสะนะสันติตานาะเอตังพยังมรเมนเปฆมโนโตกามิสังปะชาเหสันติเปโขโยธะกาเยนะสังยมูวาจายาอุทะเจตาสาตั้งตสะเบตาสสะสุขายโหติยังชีวามานูปาาระกะโรติปุญ,ญ ยังธรมโมหะเบรคติธรรมจาริงธรมโมสุจินโนสุขะ มาวาหาติเอสานิสังโสธรรมเมสุจินเนณทุกติคขจติธรรมาจารีสัพเพสังขาราอนิจจติยะธาปัญญายาปสติอัะนิพินทติทุเขเเอสามะโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยะธาปัญญายาปสติอัะนิพินทติทุเขเเอสามะโควิสุทธิยาสัพเพธมาอนัตตาติยะธาปัญญายาปสติอัะนิพินทติทุเขเเอสามะโควิสุทธิยา กบทสวดอปันก,กะชาดกอปันก,กะฐานะเมเกทุติยังอาหุตกิกาเอตะธัญญายะเมทวีตังคันเหยยะอปันก,กังพระหุงเบสรนางยันติปัพพตานิวนานิจจ อารามารุขาเจตยานิมนุษาพยาตจิตาเนตังโขสารานางเขมังเนตังสารามุตตะมังเนตังสรามะขามาสภทุกขาปมุจติโยจะกุทธัญจะธรรมันจะสังคันจสาสรานาังขโตจัตาริอริยสัจจานิสมัมมะปัญญายาปสติทุกขงังทุกขะสุปปาทางทุขะสะจะตติกมังอริยจะอทังคิกลางทุกคูปสามาัมะคามินังเอตังโขสารานางเขมัง เอตังสรณะมุตตะมังเอตังสรณะมะคามมะสัพพทุกขาปโมจติ